เสียงน้ำแข็งนะฮะ เนี่ยเสียงน้ำแข็งที่ โดนเหยียบย่ำ เอาเดินมาเลย คุณวิไลวรรณเดินมาเลย ค่อยๆเดินมา เอาเดินมาสิ เดินมาเดินมา เดินมาครับเนี่ยฮะ เอาเข้ามาเลย เนี่ยเขาผัดกันเข้าไปนะครับ น้ำแข็งนี่ถ้าให้สวยนะต้องออกเป็นแสงสีฟ้าด้วยนะครับ นี่เรามาแดดส่องเข้ามาไม่ถึง ถ้าแดดส่องมาถึงก็จะเห็นส่วนที่เป็นแสงสีฟ้าด้วยครับ ก็เป็นชั้นๆเป็นพุ่มๆนะครับ มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่เขาเข้าไปในถ้ำกันนะครับคุณผู้ชม